อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวตลาดซื้อขายของทีมกันต่อ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่เรื่องของแอนโทนีปีกของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ เดี๋ยววันนี้รายงานล่าสุดจากทางไซมอนมันล็อกนักข่าวของเดอะมิเรอร์นะครับได้ออกมาระบุว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต้องการค่าตัวของแอนโทนีมากกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรครับ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้นะครับรายงานของฟาบริซิโอโรมาโนจะเผยว่าอาแจ็กซ์ต้องการเพียงแค่ สี่สิบ ล้านยูโรก็ตาม นอกจากนี้ครับทางอาแจ็กซ์ก็จะไม่ยอมเสียนักเตะออกจากทีมหลายคนด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากทัพปีศาจแดงนะครับมีข่าวพัวพันกับนักเตะของอาแจ็กซ์มาแล้วด้วยกัน สาม ราย ไม่ว่าจะเป็นเยเรียนทิมเบอร์ก่อนหน้านี้แอนโทนีและก็รวมไปถึงรายล่าสุดอย่างลีซันโดมาติเนสแต่ก็ยังมีข้อแม้นะครับก็คือเว้นเสียแต่ว่าทางแมนยูไนเต็ดยอมจ่ายค่าตัวหรือว่ายื่นข้อเสนอที่ดีเกินกว่าทางอาแจ็กซ์จะปฏิเสธลงได้ครับ เรามากันที่ข่าวต่อมากันบ้างครับกับเรื่องของแฟรงกี้เดยองห้องเครื่องของบาร์เซโลนานะครับซึ่งจากรายงานล่าสุดจากทางฟาบริซิโอโรมาโนครับได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดกับทางบาร์เซโลนาได้เจรจากันอีกรอบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับแต่ก็ยังไม่สามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ เนื่องจากว่าทางบาร์ซ่ายังคงย้ำจุดยืนที่ชัดเจนนะครับว่าต้องการปล่อยแฟรงกี้เดยองออกจากทีม ต่อเมื่อได้ค่าตัวมากกว่า แปดสิบหก ล้านยูโรเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามครับยังมีเรื่องในด้านดีของทัพปีศาจแดงนะครับเนื่องจากว่าทางบาร์เซโลนายังคงต้องปฏิบัติตามกฎทางด้านการเงินของลาลิก้าอยู่ครับอย่างเคร่งครัด หลังจากเคยฝ่าฝืนมาก่อนหน้านี้ทำให้ต้องนำเงินจากการขายแฟรงกี้เดยองนี่แหละครับถึงจะเอามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของทาง Daily Mail สื่อของอังกฤษนะครับที่ได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของโทนี่โครสยอดกองกลางของทางทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอย่างใกล้ชิดครับหลังจากมีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านะครับว่าตัวนักเตะน่ะเปิดกว้างมากครับกับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ด้วยจากรายงานนะครับได้ระบุเพิ่มเติมไว้ว่าโทนี่โครสไม่อยากจะสร้างภาระให้กับสโมสรด้วยการขยายสัญญาฉบับใหม่จากเดิมที่กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยการเลือกย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับซึ่งจากกระแสข่าวดังกล่าวนี้นะครับก็มีการเชื่อมโยงกับทางทัพปีศาจแดงที่มีการระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของโทนี่โครสอย่างใกล้ชิดครับถึงแม้ว่าตัวนักเตะน่ะจะมีอายุอานามปาเข้าไป สามสิบสอง ปีแล้วก็ตามเพราะว่าแดนกลางของทีมณตอนนี้ก็ยังเป็นจุดอ่อนของทีมมาหลายซีซั่นแล้วบวกกับการที่สองเป้าหมายหลักอย่างแฟรงกี้เดยองของบาร์เซโลนาและก็คริสเตียนอีริกเซนก็ยังไม่ชัวร์ครับว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่จะเลือกย้ายมายังทัพปีศาจแดงหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ สำหรับโทนี่โครสนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะอายุ สามสิบสอง ปีแล้ว แต่ทว่าซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะครับก็ยังคงเป็นแกนหลักของทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดไม่เปลี่ยนเลยครับด้วยการลงสนามไปมากกว่า สี่สิบสี่ เกมทำไป สาม ประตูและก็ สาม แอสซิสต์แต่ด้วยการที่เรอัลมาดริดเพิ่งจะสอยออเรลิยองชูอาเมนี่จากโมนาโกมาด้วยค่าตัวมากถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรบวกกับ สอง ดาวรุ่งที่มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วอย่างเฟเดริโก บาลเบเดและก็เอดูอาร์โด คามาวิงกานะครับก็ไม่แน่ครับว่านักเตะที่เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวอย่างโทนี่โครสเรอัลมาดริดอาจจะเลือกปล่อยจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ดีกว่าเสียฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้าก็ได้ครับ เรามาที่ข่าวแวดวงภายในสโมสรกันบ้างครับกับข่าวแรกกับเรื่องของอองโตนี่มาซิยานครับโดยรายงานจากทาง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดทำใจแล้วครับว่าในซีซั่นหน้าทีมจะต้องใช้งานอองโตนี่มาซิยานต่อไปครับหลังจากไม่มีสโมสรไหนเลยยื่นข้อเสนอหรือว่าแสดงความสนใจเข้ามาเลยครับซึ่งจากรายงานนะครับมีการเผยเพิ่มเติมว่าตอนที่มาซิยานครับเลือกย้ายไปยังเซบีย่าแบบยืมตัวในช่วงซีซั่นก่อนนะครับก็ยังมีสโมสรอย่างนิวคาสเซิลสเปอร์และก็รวมไปถึงยูเวนตุสนะครับที่แสดงความสนใจเข้ามาแต่ด้วยฟอร์มของมาซิยานณขณะยืมตัวกับเซบีย่าค่อนข้างออกไปทางล้มเหลวนะครับทำให้สโมสรเหล่านี้ก็ได้เลิกล้มแผนในการดึงตัวกองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ไปร่วมทีมบวกกับการที่ค่าเหนื่อยของมาซิยานนะสูงถึง สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียวครับก็ยิ่งยากไปใหญ่นะครับที่จะมีสโมสรไหนยอมจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลขนาดนี้ให้กับเจ้าตัวได้ครับซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้จริงๆนะครับพวกเราแฟนผีก็ได้แต่หวังว่าเอริกเทนฮากจะดึงศักยภาพการเป็นยอดศูนย์หน้าของมาสยานออกมาใช้งานได้เลยครับ ข่าวต่อมาครับกับเรื่องของสองแบ็กซ้ายขวานะครับก็คืออารอน วันบิซาก้าและก็เบรนดอนวิลเลียมส์โดยรายงานจากทาง Manchester Evening News ครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ทางแมนยูไนเต็ดครับได้แจ้งไปยังทั้งคู่นะครับว่าให้เตรียมหาสโมสรใหม่ได้เลยครับในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ถึงแม้ตอนนี้ครับกุนซือใหม่อย่างเอริกเทนฮากยังไม่สามารถดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพได้นะครับซึ่งค่อนข้างแตกต่างกับนักเตะขาออกอย่างมากนะครับเพราะว่าทีมเพิ่งจะปล่อยนักเตะอย่างพอล ป็อกบาเอดินสันคาวานี่เจสซี่ลินการ์ดควันมาต้าและก็รวมไปถึงเนมันยามาติชออกจากทีมเนื่องจากว่าทั้งหมดนะหมดสัญญากับทีมนะครับจนล่าสุดนี้แหละครับก็มีข่าวว่าสองแบ็กอย่างอารอน วันบิซาก้าและก็เบรนดอนวิลเลียมส์นะครับถูกประเมินแล้วว่าไม่ได้อยู่ในแผนระยะยาวของเอริกเทนฮากถึงแม้ว่าทั้งคู่ยังมีอายุการใช้งานอีกหลายปีก็ตามครับ โดยในฝั่งตำแหน่งแบ็กขวานะครับก็ค่อนข้างแน่ชัดว่าเทนฮากน่าจะเลือกใช้งานดาโลเป็นหลักส่วนฝั่งแบ็กซ้ายครับซึ่งเป็นฝั่งของเบรนดอนวิลเลียมส์นะครับก็ยังมีสองตัวเป้งอย่างลุคชอและก็อเล็กซ์เตเลสที่เป็นตัวหลักอยู่แถมฟอร์มของวิลเลียมส์ณขณะยืมตัวไปเล่นกับนอริชซิตี้เมื่อซีซั่นก่อนก็ไม่ได้เข้าตาของเทนฮากเลยแม้แต่น้อยครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของดีนเฮนเดอร์สันนายทวารมือสองของทีมกันบ้างครับโดยรายงานจากทาง Daily Mail กันบ้างนะครับออกมาระบุว่า Nottingham Forest ทีมน้องใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับขยับเข้าใกล้การยืมตัวเฮนเดอร์สันไปร่วมทีมภายในช่วงสัปดาห์นี้ครับ ซึ่งจากรายงานนะครับระบุว่า Nottingham Forest ต้องการจะยืมตัวดีนเฮนเดอร์สันตลอดทั้งซีซั่นที่จะถึงนี้เลยครับและต้องการให้ดีลนี้จบไวที่สุดเพื่อการเตรียมทีมนอกจากนี้แล้วนะครับในรายของเจมส์การ์เนอร์ที่ทางทัพฟอเรสต์ก็ยืมตัวไปใช้งานแบบเต็มซีซั่นเมื่อซีซั่นก่อนนะครับแถมโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนกลายเป็นแกนหลักของทีมชุดเลื่อนชั้นขึ้นมานี้นะครับทางทัพเจ้าป่าเองก็ต้องการดึงตัวการ์เนอร์ไปร่วมทัพอีกครั้งครับซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับทางทัพปีศาจแดงอยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกปล่อยออกจากทีมแบบถาวรหรือว่าให้แค่ยืมตัวต่อไปครับ เรามาปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้นะครับกับบทวิเคราะห์ของริโอเฟอร์ดินานด์ซึ่งทางริโอครับมองว่าหากแมนยูไนเต็ดจะโละแผงเกมรับในช่วงซัมเมอร์นี้ราฟาเอลวารานและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็สมควรจะโดนโละด้วยเช่นกันครับ ด้วยการที่เมื่อซีซั่นก่อนนะครับแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยมีเกมรับที่ค่อนข้างจะย่ำแย่เสียประตูไปมากถึงห้าสิบเจ็ดประตูในลีกซึ่งตัวเลขดังกล่าวนี้ครับก็เป็นสถิติที่แย่ที่สุดของทีมนะครับตั้งแต่ก่อตั้งศึกพรีเมียร์ลีกมาทำให้ช่วงซัมเมอร์นี้ครับกองทัพปีศาจแดงของเรานะก็มีข่าวลือร่วมกับเซนเตอร์แบ็กหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นเปาตอเลสของบียาริลเยเรียนทิมเบอร์และก็ลีซานโดมาติเนสของอาแจกอัมสเตอร์ดัมซึ่งจากเหตุนี้ครับริโอก็มองว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องมีกองหลัง หนึ่งถึงสอง รายของทัพปีศาจแดงครับต้องย้ายออกจากทีมไปและก็ไม่ควรยกเว้นแม้แต่แฮร์รี่แม็กไกวร์หรือว่าจะเป็นราฟาเอลวารานด้วยครับโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางช่อง YouTube ของเจ้าตัวว่าผมสนใจมากนะว่าเอริก เทนฮากจะทำอย่างไรบ้างกับพื้นที่เกมรับตรงนี้ เรากำลังพูดถึงกองหลังคนหนึ่งอย่างเยอรินทิมเบอร์เปาตอเรสหรือว่าจะเป็นลีซานโดมาติเนสของอาแจกอัมสเตอร์ดัมว่ากลุ่มนักเตะเหล่านี้จะดีพอมากแค่ไหนนอกจากนี้แล้วผมก็ยังสนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกองหลังภายในทีมอย่างราฟาเอลวารานวิกตอร์ลินเดเลฟหรือว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปจนถึงเอริกบายี่ด้วยผมคิดว่านะจะต้องมี หนึ่งถึงสอง รายแน่นอนที่จะต้องย้ายออกจากทีมหากว่ามีการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังเข้ามา หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม